เวียดนามเตรียมเปิดจริง 15 มีนา แต่ไทยยังคงเปิดเก๊เล่นกักตัวเล่นตรวจโควิดไม่เลิก ในภาวะที่ประเทศข้างเคียงนะครับ เริ่มทยอยเปิดกันเป็นแถวเลยนะครับ แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไทยแลนด์เนี่ยทำไมทำตัวสวนกระแส ที่ออฟเคยบอกมาก่อนหน้านี้ก็ทั้งขอทำ Travel Bubble กับอินเดีย ไปง้อจีนอยากขอทำ tour bubble และส่วนของมาเลเซีย ตามข่าวนี้คือมี2ข่าวนะครับ เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ ตามข่าวนี้ก็คือจะเปิดพรมแดนกับมาเลเซีย พรมแดนทางบกนะ แต่ว่า คือของมาเลเซียเนี่ยเราพูดข่าวไปแล้ว ก็คือเขาก็จะให้เข้าแบบที่ตรวจก่อนเข้า ตรวจหลังเข้าแค่นั้นไม่ได้ต้องจองโรงแรมกักตัวใดๆอันนี้สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนแล้ว แต่ว่าไทยจะรับมาเลเซียด้วยการให้จองโรงแรมชา Extra Plus แล้วก็ตรวจโควิดก่อนเข้าแล้วก็หลังเข้าก็คือ Test and Go นั่นแหละ ก็เลยยังงงว่า เอ้า แล้วเขายอมได้ยังไง คืออันนี้ยังไม่ค่อยแน่ใจเรื่องวิธีการเข้าทางบกนะครับ แต่ว่าที่พูดไปอีกข่าวหนึ่งคือทางอากาศเนี่ยก็คืออย่างที่บอกเมื่อกี้ ตรวจก่อนเข้า ตรวจหลังเข้าแค่นั้นจบ ไม่ได้จองโรงแรมกักตัว ถ้าเกิดว่าเราจะเข้ามาเลเซียในแล้วเขาก็จะเปิด1มีนา ทีนี้อีกประเทศหนึ่งที่ตามข่าวนี้นะครับ ก็คือจะเปิด 15 มีนา เขาบอกว่าเวียดนามเล็งเปิดประเทศเต็มรูปแบบรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ 15 มีนา จำได้ไหมครับ ตอนที่ตั้งแต่มีภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์และรวมทั้งตอนมี Test and Go ครั้งแรกด้วยที่จองโรงแรม1คืนตรวจ1ครั้งนั่นน่ะ เราก็คุยโวนะ เราเปิดเป็นประเทศแรกๆ แล้วก็ประเทศเพื่อนๆข้างเคียงเนี่ยเขาดูเราเป็นตัวอย่างกันเป็นแถวเลย มาตั้งแต่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้ว แต่ตอนนั้นก็ยังไม่มีใครยอมเปิดตามก็คือดูเราเป็นตัวอย่างไงว่าจะไม่ทำตาม ใช่ไหม <laughs> แล้วก็ Test and Go ก็เหมือนกัน ก็คือเราก็คุยโวแล้วเขาก็ ไม่ได้มีใครทำตามไง ไม่ได้มีใครมาบอกว่าต้องจองโรงแรมกักตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย คือของเราเนี่ยเกือบจะมีอะไรที่เข้าท่าบ้างจิ๊ดนึงก็คือตอนก่อนที่จะเลิก Test and Go เราเคยเผลอว่า ประกาศออกมาด้วยว่าจะไม่ต้องจองโรงแรมแค่ตรวจ ATK ก่อนเข้าเสร็จแล้วก็ไม่กี่วันก็ฝันสลาย ตอนนั้นรู้สึกว่าเป็นจังหวะที่เข้าท่าที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว สุดท้ายก็ไม่ได้ทำนะครับ ก็เพื่อนๆลองคาดเดากันดูว่าอะไรประเทศอื่นเขากำลังจะเปิดกันแล้ว โดยเฉพาะประเทศข้างเคียงนะ ก่อนหน้านี้อาจจะอ้างว่ายุโรปอเมริกาอังกฤษหรือแม้กระทั่งออสเตรเลียเองที่จะเปิด 21 กุมภาเนี่ยมันไกลไปแต่ตอนนี้ประเทศข้างๆเริ่มเปิดแล้วนี่ แต่ว่าอันนี้กลับทำตัวสวนกระแสทำไม เดี๋ยวเอาตามข่าวเอาเวียดนามก่อนนะครับ ที่บอกว่าเล็งเปิดประเทศ 15 มีนานี้เปิดจริงหรือเปล่า หรือว่าเปิดเก๊เหมือนไทย แต่ก่อนอื่นขอทวนนิดนึงของประเทศอื่นนะที่เท่าที่จำได้นะครับมาเลเซียพูดไปแล้วก็ถ้าฉีดวัคซีนแล้วตรวจก่อนเข้าตรวจหลังเข้าก็เดาว่าเป็น ATK นะซึ่งยังไม่ได้มีการประกาศที่ชัดเจน แต่ที่แน่ๆไม่ได้ต้องจองโรงแรมกักตัวนะคือไม่ต้องกักตัวส่วนฟิลิปปินส์ก็มีพูดข่าวไปเหมือนกันถ้าฉีดวัคซีนแล้ว ก็ ตรวจโควิด48ชั่วโมงก่อนถึงฟิลิปปินส์ก่อนเครื่องบินออกจากประเทศแล้วก็มีซื้อประกันแล้วก็สังเกตอาการตัวเอง7วันไม่ใช่กักตัว กัมพูชาพูดไปตั้งแต่เดือนก่อนก็ตรวจก่อนเข้าแล้วก็มาถึงก็ตรวจ ATK ก็ไม่ได้ต้องจองโรงแรมกักตัว เห็นไหมครับก็คือไม่ได้ฉลาดเท่าเราเขาก็เลยคิดกันได้แค่นี้ไม่เหมือนของเรานี่คิดอะไรลึกล้ำมากเลยเดี๋ยวดูข่าวที่2แล้วกันว่ามาเลเซียจะให้เราเข้าถ้าสมมุติว่าเงื่อนไขเดียวกับทางอากาศนะแต่เรากลับให้มาเลเซียเข้าโดย วิธีคล้ายๆ Test and Go เวียดนามเขาเปิดอย่างไรกระทรวงท่องเที่ยวของเวียดนามซึ่งไม่ได้เก่งเท่าเราเสนอเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติและยกเลิกข้อจำกัดการเดินทางเกือบทั้งหมดตั้งแต่วันที่15มีนาซึ่งเร็วกว่าที่วางแผนไว้ถึง3เดือน ของเราก็วางนะถ้าจำได้นะ เคยมี plan อะจำได้ไหมมิถุนาปีที่แล้วอะท่านผู้นั้นที่บอกว่าจะเปิดภายใน120วันอะไรนั่นน่ะแล้วเขาก็พูดนะ1มกราเปิดอิสระเสรีทั่วประเทศไม่กักตัวอีกต่อไปเขาพูดนะแล้วตอนนี้คือยังไงครับทำลืม ไม่พูดถึงอีกเลย ของเรานี่เล่นลิ้นเก่งไม่ได้กักตัวแค่ไปรอผลในโรงแรมแล้วก็ตลกมากชอบทำอะไรตลกก็ไปอย่างวันที่5อย่างเงี้ยคือเราไม่ได้ต้องมาโรงแรมก่อนแล้วค่อยไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจนะเราไปโรงพยาบาลก่อนเสร็จแล้วก็มามอบตัวที่โรงแรม <laughs> มานั่งรอที่โรงแรมเนี่ยตลกมาก ก็ฟังอยู่รายการหนึ่งที่เขาสัมภาษณ์นักธุรกิจนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าประเทศอื่นเนี่ยเขาก็เหมือนกับไม่ได้มีระบบทางการที่มันอุ้ยอ้าย เหมือนกับเราไงคือทะเลาะกันเกี่ยงกันสารพัดก็คือมันอุ้ยอ้ายไงกว่าจะทำอะไรได้แต่ละเรื่องใช่ไหมก็เลยบอกว่าเราจะแก้ไขตรงนี้กันยังไงดีเพื่อให้แบบคือคนมีความสามารถน่ะแต่ว่าเขาก็ต้องมาติดกันแล้วขั้นตอนกฎระเบียบบ้าบออะไรที่มันอุ้ยอ้ายอ่ะ นั่นแหละเขาบอกว่าอย่าไปพูดถึงเลย เราคุยกันเรื่องนี้กันมาหลายสิบปีละสุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าค่านิยมนะครับ อยากให้ลูกหลานเป็นเจ้าคนนายคนนี่ไงมันเป็นเจ้าคนนายคนอยู่อย่างนี้แหละขัดขวางการเปิดประเทศอย่างนี้แหละ กลับมาต่อนะครับ <laughs> ก็ไปเวียดนามเปิดเร็วกว่าที่วางแผนไว้เกือบ3เดือนในขณะที่กระทรวงท่องเที่ยวของเรามัวแต่ทำเมกะโปรเจกต์เก็บค่าเหยียบแผ่นดิน ข้อเสนอดังกล่าวที่จะยื่นขอจากนายกวงเล็บของเวียดนาม ดำเนินการตามขั้นตอนการเปิดประเทศเช่นเดียวกับประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เช่นไทยไม่ใช่ ไทยไม่ได้เปิดไทยแค่ล่อลวงให้นึกว่าเปิดจริงๆไม่ได้เปิด และฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์อันนี้โอเคเขาพูดแค่ว่าประกันตรวจโควิดก่อนเข้าแล้วก็สังเกตอาการตัวเองอ๋อแล้วเขาบอกด้วยว่าอยู่ในที่พักแบบใดก็ได้ นะไม่ใช่ว่าต้องเป็นโรงแรมกักตัวหรือชาเอ็กซ์ตร้าพลัสหรืออะไร สาเหตุการเปิดก็เหมือนกันทุกที่ก็คือโอมิครอนไม่ร้ายแรงอัตราการเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ยน้อยกว่าสายพันธุ์ก่อนหน้า คือเวียดนามเองก็เคยจิตตกมากมาก่อนไม่แพ้ของเราเคย perfect กว่าเราด้วยซ้ำ จำได้ไหมช่วงแรกๆนะที่ว่าเผลอเปิดในประเทศนะเผลอเปิดในประเทศเสร็จแล้วก็ มีโควิดระบาดเคสจึ้งนึงโอ้โหอพยพคนตั้งหลายหมื่นคนออกจากเมืองเลยอะไรอย่างเงี้ย อ๋ออันนี้คล้ายแฮะ ข้อเสนอนี้ยังคงไว้ซึ่งการกำหนดกักตัว1วันก็คือ1วันน่ะ สำหรับผู้ที่เดินทางเข้าประเทศโดยที่มีผลตรวจเป็นลบก่อนเดินทางและ ตรวจอีกรอบหนึ่งเมื่อมาถึงก็1วันน่ะไม่ใช่2วัน <laughs> เวียดนามเองก็เหมือนกันครับมีวันอังคารที่ผ่านมาวันที่15เหรอวันที่15เหรอเอ๊ะ วันเดียวกับที่พูดข่าวนี้เลยใช่เหรอ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 32,000 คนโดยประมาณทำให้ตอนนี้มีผู้ ติดเชื้อสะสมมากกว่า 2,500,000 คน ตอนนี้คือเหมือนจะพุ่งมากกว่ามาแรงแซงทางโค้งทีหลังในเรื่องของการติดเชื้อแต่นั่นมันก็ไม่ใช่ประเด็นเพราะว่าติดเชื้อมากแต่ก็ไม่ได้เสียชีวิตมากก็เอาตามตัวเลขติดเชื้อมากขึ้นก็เปิดได้ นี่ไงเวียดนามเป็นประเทศที่ดำเนินมาตรการคุมชายแดนเข้มงวดที่สุดในโลกเมื่อ2ปีก่อน และเนี่ยแหละออฟเคยพูดนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปิดตอนที่มันพุ่ง เนี่ยจริงๆซะด้วยเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดตอนที่มันพุ่ง ใช่ของเราเนี่ยยังไม่พุ่งไงเราพยายามจะกดมันไว้อยู่เดี๋ยวพุ่งเมื่อไหร่เปิดนะครับเพื่อนๆรอหน่อย ช่วงแรกๆเวียดนามเคยประสบความสำเร็จในการควบคุมการแพร่ระบาดเคยศูนย์มหาศูนย์มาก่อนนะศูนย์ยิ่งกว่าของเราซะอีกนะแต่ตอนนี้ครับ 30,000 ไง นั้นอันไม่อยู่แล้วตัดใจได้เปิดเร็วกว่าที่กำหนดตั้ง3เดือนเวียดนามเหลือจำนวนนักท่องเที่ยวแค่ประมาณ 160,000 คนเมื่อเทียบกับ18ล้านคนในปี62คล้ายๆไทยแลนด์อยู่เหมือนกันนะเวียดนามเองก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้เปิดอะไรเลยนะในปีที่แล้วก็เหมือนกับว่าจะมีการอนุญาตแค่บางประเทศเข้าเช่นเดียวกัน ก็คือเวียดนามมีการอนุญาตบางส่วนก็น่าจะแค่บางประเทศนะตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปีที่แล้วแล้วก็มีเป้าหมายจะเปิดเต็มที่ในเดือนมิถุนายนแต่กลายเป็นว่าเลื่อนขึ้นมาเป็นมีนาคมเร็วขึ้นกว่ากำหนด มาถึงอันที่2นะครับ ที่ว่าโอเคมาเลเซียจะเปิดให้เราเข้าทางชายแดนแต่เรากลับต้อนรับมาเลเซียด้วยการชา Extra Plus แล้วก็ตรวจตอนขาเข้าแล้วก็กักตัว ตามหัวข้อท่านผู้นั้นสั่งเตรียมพร้อมคาดมีนามีคาดด้วยนะอีกแค่2อาทิตย์เองเปิดชายแดนใต้รับนักท่องเที่ยว ก็คือมาเลเซียเป็นนักท่องเที่ยวอันดับ2รู้สึกว่าส่วนใหญ่จะมาทางชายแดนก็คือมาทางบกแล้วก็แน่นอนเป้าหมายก็ต้องเที่ยวภาคใต้อยู่แล้ว ก็คือท่านผู้นั้นสั่งเตรียมความพร้อมเปิดชายแดนรับนักท่องเที่ยวหลังมาเลเซียก็มีความพร้อมเช่นกัน เขาพร้อม เราอ่ะไม่พร้อม สังเกตจากบรรทัดที่2กับ3นี้นะครับ ท่านผู้นั้นเขามีตำแหน่งเยอะนะครับ เป็นทั้งนายกกลาโหมเอ่ยและผู้อำนวยการของศูนย์ศบคเอ่ยแค่ตำแหน่งก็ฟาดไป2บรรทัดแล้วนะครับ ในเบื้องต้นทราบว่าทางมาเลเซียมีความพร้อมดำเนินการเช่นกัน ท่านผู้นั้นได้สั่งการให้กระทรวงต่างประเทศประสานงานในเรื่องดังกล่าว เพื่อนำไปสู่การเห็นชอบอย่างเป็นทางการทั้งสองฝ่ายสำหรับการพิจารณาเปิดด่านชายแดนภาคใต้ เดิมคาดว่าจะทำตอนมกราที่ผ่านมา แต่ด้วยสถานการณ์แพร่ระบาดของโอมิครอนทำให้ต้องเลื่อนออกไป แต่ขณะนี้ทุกอย่างอยู่ในระดับที่ไม่น่ากังวล ไม่น่ากังวลของเราก็คือทำแบบ Test and Go นั่นไง <laughs> รัฐบาลจึงเร่งดำเนินการเตรียมความพร้อมเปิดด่านรับนักท่องเที่ยว ซึ่งจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวและส่งผลต่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจอื่นๆธุรกิจอื่นๆอย่างมาก โดยระหว่างนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องดำเนินการเรื่องของวีซ่า การตรวจหาโควิดนี่ไง การตรวจหาโควิด โรงแรมที่มีมาตรฐานชาบวกบวก ความพร้อมของมาตรการ COVID free setting ของสถานประกอบการที่เกี่ยวข้อง เช่นระบบขนส่งสถานที่เที่ยวร้านอาหารห้างสรรพสินค้าเป็นต้น คืออารมณ์เหมือนกับประเทศอื่นเวลาเขาจะเปิดเนี่ยนะเขาก็คือเปิดประตูไง เปิดประตูเปิดรั้วปุ๊บโอเค เข้ามากันได้อย่างมากตรวจโควิดเข้ามาก่อน แต่ของเราอ้าวจะเปิดแล้วเหรอ โอ้โหวิ่งบุ่นเลย วิ่งบุ่นวิ่งบุ่นวิ่งบุ่นสุดท้ายคือคนจะเข้าอ้าวต้องกักเลยเหรอ ต้องตรวจต้องอะไรเยอะแยะเลยเหรออ๋องั้นคนเข้านิดเดียว ย้อนหน้าสุดท้ายก็ยืนยันนะครับว่าถึงแม้ว่าจังหวัดภาคใต้โดยเฉพาะที่ติดชายแดนตอนนี้คือถึงแม้ว่าโควิดจะพุ่งแค่ไหนก็ตาม แต่เราพร้อมนะ ฉีดวัคซีนให้เด็กด้วยฉีดเข็มกระตุ้นด้วยทั้งโรงพยาบาลระบบอะไรของเราสารพัด Home Isolation Community Isolation ยาหรืออะไรอย่างนี้ เตียงรองรับผู้ป่วยหนักพร้อมหมดเลยนะครับ แต่เหลืออย่างเดียวคือใจไม่พร้อม ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับอุปกรณ์สารพัดนะครับ เพราะเขาจะยืนยันตลอดเวลาจะทำอะไรเนี่ยพร้อมหมดทุกอย่างอุปกรณ์น่ะพร้อมหมดทุกอย่างนึกถึงโควิดช่วงแรกๆแค่ตรวจไอ้ RT-PCR ก็ยังจะน้ำยาอะไรยังจะไม่พอใช่ไหมเรายังมีไอ้ยาฟาวิอะไรนั้นก็ไม่พอ เรามีแค่หน้ากากแถมเป็นหน้ากากผ้าด้วยซ้ำ ยังรอดมาได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ตอนนี้พร้อมสารพัดเลย แต่ว่ากับใจไม่ด้านพอ คือสรุปว่าข่าวนี้เขายังไม่ได้ชัดเจนว่าเราจะเปิดรับเป็นแบบขอ Thailand Pass ไหมหมายถึงว่าคนที่จะเข้าทางชายแดนนะเขาบอกชายแดนนี่ ใช่ไหมไม่ได้บอกว่าทางอากาศนี่ถ้าทางอากาศมันเป็น Test and Go ได้อยู่แล้ว เปิดรับทุกประเทศอยู่แล้ว แต่ทางชายแดนเนี่ยเขาจะต้องทำยังไง เพราะว่า Thailand Pass เนี่ยเขาบอกระบุเองในหน้าแรกของเว็บเลยว่าเฉพาะทางอากาศเท่านั้น ไม่ได้ระบุเลยว่าจะเนี่ยอีกเหมือนเดิมอีกตามเคยนะอีก2อาทิตย์แล้ว นะที่มาเลเซียเขาจะเปิดนะแต่ของเรานี่คือ ยังไม่มีเงื่อนไขอะไรที่ชัดเจน แล้วก็คิดว่าน่าจะเหมือน Test and Go คือจองโรงแรมกักตัวตรวจขาเข้าอะไรเหมือนกัน เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวกลายเป็นว่าใครอยากจะเข้าไทยแบบที่ไม่ต้อง Test and Go ก็เดี๋ยวไปลงไปเที่ยวมาเลเซียก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยนั่งรถทัวร์ชิลๆเข้าไทยได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบนั้นไปฉะนั้นเขาจะไม่ยอมแน่ๆ ก็เลยคิดว่าคงจะเงื่อนไขเดียวกันกับ Test and Go แต่แค่ไม่รู้ว่าไปลงที่ไหนเพราะว่าอย่างที่บอกคือหน้าเว็บ Thailand Pass ให้ลงเฉพาะคนที่มาทางอากาศเท่านั้นนะครับตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ